ถูกว่าแสดงไม่เป็นธรรมชาติจนเรตติ้งลดปิดทีวีหนี เปิดเจ็ดพระเอกเล่นแข็ง แต่พัฒนาการแสดงจนได้เป็นตัวท็อปของวงการ หนึ่ง บอมธนินทร์ มนูศิลป์ต้องยอมรับว่าละครเรื่องที่ผ่านๆมาของเขาโดนแฟนๆละครพูดถึงมาก เรื่องของการแสดงที่ยังไม่เป็นธรรมชาติ เข้าไม่ถึงบทบาทของตัวละคร แต่ในละครเดือนประดับดาว ต้องยอมรับว่าเขาพัฒนาการแสดงได้ดีขึ้น สมกับที่โดนัทมนัสนาน พันเลิศวงศกุล ผู้จัดบอกไว้ว่าเรื่องนี้บอมเล่นได้หลายมิติมาก สอง ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผลดี พระเอกแถวหน้าคนนี้เป็นพระเอกขายดี สามีแห่งชาติรุ่นแรก ผันตัวไปเป็นผู้จัดแล้ว ในยุคแรกโดนว่าเล่นแข็งเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่แข็งแล้วจ้า พลิ้วขึ้นเยอะและพัฒนาจนเป็นพระเอกที่มีผลงานต่อเนื่อง สาม สน ยุกต์ ส่งไพศาล พระเอกหน้ากอดแห่งปีอีกคน ที่เรื่องของหุ่นหน้าตาไม่ติดเลยจ้า ดีงามไปหมด แต่ในเรื่องของการแสดงยุคแรกนี่โดนวิจารณ์เล่นแข็ง แต่ตอนนี้การแสดงพัฒนาขึ้นมาก มีผลงานละครให้ดูตลอดเช่นกัน กับละครเมืองมายาไลฟ์ ตอนมายาเรนรัก ที่ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ในต้นปีนี้ ต้องรอดูว่าการแสดงพัฒนาขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหน สี่ เด่นคุณงามเนตร จากพระรองขยับมาเป็นพระเอก ต้องยอมรับว่าการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มี inner และเข้าใจในตัวแสดงมากขึ้น มีการปรับโทนเสียง สำเนียงในการเอ่ยคำที่ดีขึ้น ห้า สมาร์ทกฤษดาพรเวโรจน์ พระเอกหน้านิ่งมีลักยิ้มคนนี้ ร่วมงานกับช่องสาม ช่องแปด เพราะเป็นนักแสดงอิสระ ประกบนางเอกหลายวัย โดนวิจารณ์เล่นแข็งในตอนแรก แต่ตอนนี้พัฒนาขึ้นมากแล้วหก เคนภูภูมิพงษ์ภานุ พระเอกของเจ้าแม่นาคี เล่นละครหลายเรื่อง การแสดงของเขาพัฒนาขึ้น แต่เพราะละครตัวชูเป็นนางเอกเสียส่วนใหญ่ จึงยังไม่เห็นซีนอารมณ์ที่หนักหน่วงของเคน ละครแรงเงาสองออกอากาศมา ดูกันว่าการแสดงของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เจ็ด นายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ความหล่อน่ารักในละครเรื่องแรก อย่างรักกันพลวาน เล่นเอาสามีแห่งชาติของสาวๆเซไปเหมือนกัน เพราะคำวิจารณ์เล่นเรื่องแรก อาจจะมีแข็งไปบ้าง แต่ในเรื่องของหน้าตา เสียงจังหวะการแสดง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเรื่องแรกที่ดีสำหรับนาย ขวัญใจสาวๆคนนี้